ยังไม่ได้นอน <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง OhMyMos นะ อืม วันนี้ผมเป็นยังโอมเว้ย มา แล้วก็เดินไปกับแซนเวดแล้วมันก็ private บัตเฮสบัตเฮอะฮีอะฮี มาเลยครับ ยังมอสอยากเจอนะครับวันนี้ วันนี้โนหยาบโนขายนะครับ เพราะเราจะเป็นยังมอส matafaka
ฝั่งเราก็มี Forsaken Archer Sandwich แล้วก็ Midas แล้วก็ Scout ฝั่งเขามี Valkyrie Engineer Predator Mage Bane Behemoth นะฮะฝั่งเขาไม่แบบโหดมาก ผมไม่อะไรหรอกเพราะว่าผมโหดกว่า อ้าวโหมันเอาคลิปไปแล้วครับทุกคน
เดี๋ยวซักเวลสามนะ ไม่ต้องรีบเพื่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ได้เพื่อนต่อได้ต่อได้เดี๋ยวมันจะมาตีผมผมมีอันนี้อยู่ เฮ้ยถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนเพื่อนเพื่อน โอเคก็จัดไปหนึ่งคิวนะผมบอกให้เพื่อนกลางหายนะ ถอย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 เร็วๆ ไม่ดัด กูมาแล้ว
เอาได้นะล่าง วอล์กมาว่ะ
ป้อมให้แตกเร็วป้อมให้แตกก่อนป้อมให้แตกเก้าเก้า
แล้วไงอะปั๊ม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 
ระวังให้มันมีเอา พีเดรอเข้านั่นน่ะ
ระเบิดแรงสัตว์ไอ้เหี้ย
Heart Street. Double tap.
แสดงว่าแม่งเห็นกูไอ้สัส เอาดิ
กูกลัวก็ไม่อยากลาดอ่ะก็เลยไม่รีบเอา
โอ้โหแครี่นี่มันเอาว่ะ
เอาไม่ตีเบาจังวะเพื่อน
ไม่รู้กูเห็นหลุดกูก็เอาเลยขอโทษ
โอเคโอเคโอเคระวังเอ้ยมันมันไปมันไปแล้วระวังระวังมันละอ่ะฟอร์สเคนฟอร์สเคนฟอร์สเคน
วอล์ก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 ถอยเลย
ฟอร์สเคนกูอ้าวยืนสดเลยเหรอวะเพื่อน
ลงกันตัวเองด้วย
หวานผมเต็มแมปแล้ว
พีเดมาเฮ้ย เฮ้ยพีเดมา
เกิดอาการหัวร้อนขั้นรุนแรงอะนะครับผม เออฟอร์สเคนก็ยังตายเนาะ โอ้ กำลัง
โอ้โห
กำลังไปเพื่อนกำลังไปกำลังไป
หนีเลยหนีเลยไม่ต้องมาไม่ต้องมา ยังไงก็ตาย ไม่ต้องมาไม่ต้องมาดันคลิปไป มาช้าไป
โอ้ยังโดนอีก ฮู้ ยังมอสเหนื่อยเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยพีเดแม่งคอนตัสลุงเทเวอร์ไอ้สัส
<laughs> ได้ทำเลทไม่ไหวแล้วยอมก็ได้ ก็ คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับคงไม่ไหวแล้วล่ะครับ ยื้อไปก็น่าจะเท่านั้นนะนะ ยังมอสคงแบบไปต่อไม่ไหวแล้วจริง ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เออเออเออ แลกกัน
Who's on top now?
บาแหลกสามทางแล้วเพื่อนปะ
ไม่ไหวอะ
ขอให้ทุกคนโชคดีครับคลิปนี้ยังมอสไปแล้วครับผม แม่งซิงว่ะฟอสเคนมาก ไม่ได้ ไม่พูดหยาบแล้วแล้วก็อดไม่ได้จริงเจออย่างนี้ ไปไม่เป็นเหมือนกันฮะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันว่า ตัวหน้าเล่นตัวอะไรดี บ๊ายบาย เจอกันนะครับ ไอ้เหี้ย